ผมขอพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ เพราะว่าอันนี้เป็นวาระของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านไปปาฐกถาพิเศษในงานเกี่ยวกับพลังงาน ท่านย้ำแบบนี้ครับว่าให้นักธุรกิจภาคอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดนะครับ การเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำและต้องสนใจเรื่องของกลไกตลาดด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เป็นประธานเปิดงาน Thailand Energy Executive Forum นะครับพร้อมกับปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ จุดเปลี่ยนพลังงานไทยสู่ความยั่งยืน ท่านบอกแบบนี้ครับว่าคำว่าพลังงานในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะมีความเกี่ยวโยงไปทั้งหมด แม้ประชากรของประเทศไทยจะพึ่งการเกษตร แต่องค์ประกอบสำคัญคือการดึงน้ำเข้าไปใช้ในการเกษตรอย่างไร้คุ้มค่า ซึ่งมีเรื่องพลังงานมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้นการเรียกร้องให้ทำโซลาร์เซลล์เพื่อทำให้ค่าไฟค่าน้ำลดลง ถือว่ามีส่วนสำคัญ เรื่องพลังงานเป็นองค์ประกอบใหญ่ของต้นทุนในการทำการเกษตรนะครับ ถือเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่จะทำ ส่วนพลังงานภาคอุตสาหกรรม ทุกคนให้ความสนใจกับพลังงานสะอาด ถือเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เราอยู่ในแนวหน้าในการดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศได้ แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถดึงมาเป็นจุดขายของประเทศไทยได้ จึงฝากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเรื่องของค่าแรงก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา โดยในทุกเวทีที่ไปพูดคุยท่านนายกบอกว่าได้ขอให้ยกระดับในเรื่องนี้ ตลอดจนเรื่องขุมทรัพย์ใต้ทะเลเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ และจะพยายามดึงออกมาใช้ให้มากที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านของพลังงานเนี่ยนะครับ ขอให้สบายใจได้ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไป ซึ่งจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องราคาพลังงาน
แท่นขุดเจาะน้ำมันที่หมดอายุการใช้งานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ส่วนเรื่องค่าพลังงานที่เป็นปัญหาอยู่ เป็นเรื่องที่ต้องมีกลไก ซึ่งรัฐบาลพยายามที่จะดำเนินการอยู่นะครับ
คนต้องช่วยกัน นะครับไม่ใช่ว่าเรามีกลไกทางด้านการสนับสนุนทางด้านภาษีที่ดีแล้ว เรามีเรื่องของ มาตรการ ต่างๆที่ทำให้คนมาอยู่ในประเทศไทยมีความสุขแล้วเนี่ยเรื่องของราคาพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับก็ถ้าเกิด เราเองเรามองระยะยาวแล้วเราก็เชื่อว่าประเทศไทยมี ศักยภาพสูงนะครับ มีเสถียรภาพทางด้านการเมืองที่มั่นคง นะครับพร้อมที่จะดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกมาตั้งฐานผลิตที่นี่ นะครับมีโครงการ Infrastructure อีกหลายๆโครงการ ที่จะมาสนับสนุน ให้นักลงทุนต่างชาติมาไม่ใช่แค่พลังงานสะอาดอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มาตรการภาษีอย่างเดียวนะครับเดือนหน้าก็จะมีการประกาศเรื่องของ ยกระดับ Aviation Industry ทั้งหมดของประเทศไทยซึ่งก็เกี่ยวข้องด้วยกับการที่มาตั้งฐานผลิตถ้าเกิดเขาเข้ามาตั้งฐานผลิตแล้วไม่สามารถที่จะส่งออกของไปได้อย่างสะดวกสบายก็อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องของ ท่าเรือน้ำลึกเฟส 3ซึ่งมีการดีเลย์มาก็ต้องไปทำให้มันดีขึ้น
นอกจากเรื่องของพลังงานแล้วนะครับท่านนายกยังพูดถึงเรื่องของโครงการแลนบริดจ์ด้วยนะครับท่านบอกว่าโครงการนี้ก็มีความเกี่ยวข้องในการขนถ่ายสินค้าถ้าส่งออกใช้แค่ท่าน้ำลึกอย่างเดียวไม่มีการทำแลนบริดจ์อาจจะใช้เวลานานถ้าโลกไม่มีการพัฒนาทำโครงการที่ใหญ่รองรับการขนถ่ายสินค้าทั่วโลกก็จะมีปัญหาจึงมองว่าอาจจะต้องทำคู่ขนานกันไปโดยกลไกบริหารจัดการนั้นมีค่อนข้างเยอะเป็นกลไกที่ต้องการความร่วมมือของทุกฝ่ายและอยากให้ทุกคนทราบถึงความหวังดีของตนเองและรัฐบาลในการผลักดันกลไกอุตสาหกรรมไปข้างหน้าควบคู่พลังงาน
ภาพรวมของโครงการนะครับ แล้วก็จะมีท่าเรือนะครับ
สะอาดนะครับ
ตรงนี้เป็นท่าเรือฝั่งอันดามันอยู่ที่แหลม